ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในการกำกับดูแลการทำงานของท่านนายกจากช่องทางต่างๆนะครับก็อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชน ใช้สิทธิตรงนี้ นะครับในการที่จะกำกับดูแลการทำงานของทุกภาคส่วนตั้งแต่อบต.ตั้งแต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่อบต.นายอำเภอไปจนถึงผู้ว่าไปจนถึงนายกรัฐมนตรีถ้าเราเห็นว่าช่องทางต่างๆที่เขาทำงานไม่ดี นะครับวันนี้เนี่ยเราไม่ชอบนายกเราก็เข้าไปในเฟซ บอกแต่ว่าต้องเขียนให้มันดีนะไม่ใช่เขียนแล้วเข้าตัวเราไปฟ้องนายกในเรื่องไม่จริง นายกฟ้องกลับมาติดคุกติดตารางอีก นะช่องทางการร้องเรียนมีตามขบวนการ นะครับก็ฝากพวกเราช่วยกันในการที่จะ พัฒนาขบวนการระบอบประชาธิปไตยตรงนี้ กฎหมายการปกครองในระบอบประชาธิปไตยบ้านเราเนี่ย ผมคิดว่าเหมาะที่สุดแล้วกับประเทศไทย นะครับวันนี้เนี่ยวันข้างหน้า อีก10 ปี การเลือกตั้งจะหมดทุกท้องถิ่นหรือเปล่าหรือผู้ว่าจะเลือกตั้งก็ยังไม่รู้ นะครับแต่ว่ากระบวนการระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย ยังมีอยู่กับประเทศไทย นะครับเพราะสถาบันหลักเราน่าจะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตรงนี้ยังไง รัฐธรรมนูญเราก็จะต้องมีพระมหากษัตริย์อยู่ ในการกำกับดูแลรัฐบาล ทุกเมื่อไป นะครับแต่ว่าถ้ารัฐบาลทำกระบวนการในการทำงานเป็นหลักเป็นเกณฑ์ไม่มีปัญหาก็จะไม่มีปัญหาเลยแต่ว่ามีแค่รัฐธรรมนูญปีนี้บิดไปนิดเดียว นะครับก็คงจะมีการแก้ไขแล้วก็ใช้ในโอกาส การเลือกตั้งสมัยหน้าแล้วกันก็ นะครับที่มานายกเลือกตั้งโดยตรงอะไรต่างๆมันก็คงจะเป็นตามนั้น นะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับการเลือกตั้งปัจจุบัน นายกอบตเราก็เลือกตั้งโดยตรงสมาชิกอบตก็เลือกตั้งโดยตรง นะครับนายกอบตก็เลือกตั้งโดยตรงอบจก็เลือกสมาชิกสจก็เลือกแยกกันไป นะครับในอนาคตนายกรัฐมนตรีก็ต้องเลือกจากพี่น้องประชาชน นะครับ นายกรัฐมนตรีอาจจะชนะสภาอาจจะแพ้ ก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ว่าของเรายัง เกี่ยงกันอยู่ยังไม่ยอมกันอยู่ นะครับใน
ครับอยู่กับท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจครับนายอำเภอสูงเนินนะครับก็โรงเรียนพลเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็จะสอบถามเกี่ยวกับ โครงการวันนี้นะครับท่านนายอำเภอครับโรงเรียนพลเมืองนี่เกี่ยวกับอะไรครับท่านครับ
ครับวันนี้เนี่ยเราก็มาคล้ายๆว่ามาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของพี่น้องประชาชนในระบอบประชาธิปไตย นะครับพี่น้องประชาชนจะต้องมีบทบาทอะไรบ้างในการที่จะ ช่วยกันดูแลในเรื่องของการปกครองในปัจจุบัน ยกตัวอย่างแค่อบตเทศบาล อบจในพื้นที่เราเนี่ยพี่น้องประชาชนควรจะมีบทบาทอะไรบ้าง ในการที่จะ ทำหน้าที่ในการ ในฐานะที่เป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยนะครับแล้วก็วันนี้มันมีวิทยากรจากหลายส่วนมาพูดถึงบทบาทหน้าที่ของพี่น้องประชาชน ในกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เราต้องการให้พี่น้องประชาชนมีความรู้ในเรื่องนี้เพื่อจะได้เอามา ดูแลสิทธิและหน้าที่ของตนเองนะครับ อันนี้คือเราอยากจะให้พี่น้องประชาชนเรามีความรู้ตรงนี้ครับ
ครับผม
โดยต้องขอบคุณทางสถาบันพระปกเกล้านะครับทางพี่โต้งครับเดี๋ยวให้พี่โต้งได้คุยรายละเอียดเพิ่มเติมครับ
ครับ โต้งนะครับ
ครับผม
ก็ สถาบันพระปกเกล้านะครับก็มีแนวคิดที่ออกมา แนะนำประชาชนนะครับ ชาวจังหวัดนครราชสีมาเกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองไงบ้างครับท่านครับ
ครับจริงๆแล้วสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยมันเป็นเฮดใหญ่นะครับแล้วก็มีหลายภาคส่วนแต่วันนี้เรามาในแขนงของโรงเรียนพลเมืองเราให้มีโรงเรียนพลเมืองเนี่ยทั่วประเทศทุกศูนย์ทุกจังหวัดวันนี้ก็โชคดีที่ท่านนายอำเภอไพฑูรย์มหาชื่นใจที่เป็นนายอำเภอสูงเนินเนี่ยให้เกียรติมาร่วมขับเคลื่อนกับประชาชนพี่น้องหวังว่าคาดหวังว่าการที่จะปฏิรูปประเทศไทยครั้งใหม่เนี่ยกำลังจะมีการเลือกตั้งแล้วเราก็อยากจะให้คนที่มีองค์ความรู้เนี่ยจากจังหวัดของเราเนี่ยมีความคิดที่ถูกต้องเราอยากให้คนที่มีความรู้เนี่ยมีที่มันจะมีงานเกิดขึ้นจากรัฐสภาแล้วก็จะลง ประชาชนทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยอย่างน้อยๆวันนี้เราได้มีจุดยืนเราเปิดเป็นโรงเรียนเนี่ยเราจะมีการสอนให้เรารู้จักข้อกฎหมายแล้วก็สิทธิหน้าที่แล้วก็รู้จัก สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในผู้เข้าร่วมต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูง
ครับผม
เรามีคณะกรรมการที่เข้าร่วมกันหลายท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณมากนะครับ